สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีเรื่องตื่นเต้นสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง มื้อนี้พอดีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วเนาะเพราะไอ้พ่อน้องเจสสิก้าเราก็ใส่เด็กน้อยน่ะนะใส่แมทธิวกับเจสสิก้านั่นไป อ่าก็เอิ้นว่าหยังล่ะไปรดต้นไม้ให้พี่น้องช่วงไอ้บ่ายๆเนาะช่วงบ่ายๆเพิ่นก็พ่อเพิ่นก็บอกให้ลูกไป อันรดต้นไม้ว่าซั่นซะพี่น้องให้ไปรดหญ้าโพดรดหยังจังซี่นะรดต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านจังซี่นะแมทธิวเพิ่นก็ไปกับเจสสิก้าเจสสิก้าเพิ่นรดต้นไม้อยู่ วันนี้อันแมทธิวน่ะผัดไปพ้อกระดูกพี่น้องเป็นกระดูก คนโบราณพี่น้องคนโบราณอ่า บ่ฮู้ดอกว่าเป็นกระดูกเพิ่นก็เอามาเล่นกันนะพี่น้องสองเอื้อยน้องเพิ่นเพิ่นก็มาเล่นกันนั่น <coughs> เอาแมทธิวนั่น <coughs> ก็เอามาเล่นจังซี่นะไปเล่นเอามายิงกันกับเจสสิก้าอีหยังจังซี่นะเอามายิงเพราะว่ามันเป็นกระดูกนะพี่น้องเป็นโครงกระดูกขาพวกสะโพกนะนะพี่น้องเป็นชุดกระดูกขา <coughs> ท่อนหนึ่ง ท่อนหนึ่งอัน อยู่ไอ้ทางเขาพี่น้องทางเขาเดี๋ยวก็สิพาย่างไปเบิ่งเนาะเป็นเป็นกระดูกบัดนี้อัน ก็บ่ได้สนใจพี่น้องจนค่ำ จนค่ำประมาณหกโมงนี่ล่ะพี่น้องหกโมงแลง ก็มีอันเพื่อนบ้านเนาะบ้านหมู่ไอ้ เพื่อนบ้านน่ะนะพี่น้อง neighbor neighbor เขาเอิ้น neighbor neighbor เพื่อนบ้านปกติแล้วอันบ้านเลขที่หกน่ะแล้วสิมีหน้าที่คือตัดหญ้าข้างทางเขาน่ะนะพี่น้องแต่แต่ข้างเขาไปฮอดบ้านเรานะมันสิเป็นอ่าหญ้าน้อยๆอยู่นะเราก็เราก็เป็นคนตัดหม้องหันเนาะเราสิเป็นคนดูแลหม้องหันประจำเพราะว่า อ่าคันฮอดใกล้จะฮอดอาทิตย์อาทิตย์นี่เป็นอาทิตย์ไอ้ของ ไอ้ขยะสีเขียวนี่เราก็สิตัดเนาะบัดนี้ เราก็ตัดตัดไปเราก็เพิ่นไปเห็นกระดูกที่แมทธิวเอามาเล่นน่ะนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ไอ้เห็นกระดูกเป็นกระดูกขานั่นล่ะแมทธิวเล่นแล้วแมทธิวก็ไปไว้หม้องเก่าจังซี่เนาะ เอาแบบไปไว้หม้องเก่าบัดนี้ อ่าเราเพิ่นมาเราเป็นหมอน่ะนะพี่น้องคนบ้านบ้านเลขที่หกเนาะข้อยอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบ้านเลขที่หกน่ะเราเป็นหมอ เป็นหมออยู่โรงพยาบาลน่ะสิเนาะเรามาเห็นกระดูกเราก็รู้ว่าเป็นกระดูกคนเราก็เลยมาเราก็เลยมาเคาะประตูถามว่า อัน ได้เป็นคนไปเห็นบ่อะไรอิหยังจังซี่นะผู้ใดได้ไปขุดหันบ่อิหยังจังซี่นะบัดนี้ถามไปถามมาผัดอันแมทธิวพี่น้อง ผัดเป็นแมทธิวที่ไปขุดเล่นน่ะนะเราก็เลยมาเว้าให้ฟังกับไปโซเลกันนะพี่น้องก็ว่าโอ้กระดูกคน อายุประมาณโลเจ็ดร้อยปีประมาณเจ็ดร้อยปีเพราะว่ามันบ่มันบ่แม่นกระดูกใหม่นะพี่น้องเป็นกระดูกเก่า กระดูกเก่าเอ่อ ที่มันอายุ หลายแล้วนะ มันก็เลยอัน มันก็เลยอ่าอ่าก็เลยเป็นเรื่องกันอะนะเป็นก็เลยเป็นเรื่องไอ้คนคนบ้านเลขบ้านเลขที่หกแล้วก็โทรโทรไปหาตำรวจแล้วก็ไอ้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ตำรวจเบิ่งนะเดี๋ยวเขาจะมาสำรวจ อาจสิ <laughs> อาจสิอาจจะได้มาขุด ขุดไอ้อิหยังล่ะเขาเอิ้นขุดอยู่หม้องหน้าบ้านหรือเปล่าก็ยังบ่รู้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเว้าให้ฟังเนาะเรื่องตื่นเต้น <laughs> ตอนที่ข้อยย้ายมาอยู่ใหม่ๆเนาะไอ้ก็ตัดต้นไม้แล้วก็ขุดนั่นขุดนี่เนาะข้อยก็เคยเว้าสู่ฟังอยู่พี่น้องว่าเคยเจออัน มันเป็น มันเป็นไอ้เขาเอิ้นว่าอิฐน่ะนะพี่น้องเป็นรอยอิฐคล้ายๆเป็นบ้านหรือเป็นอิหยังสักอย่างหนึ่งอะนะอยู่อยู่หม้องไอ้คันหัวน่ะนะแต่ว่าพ่อน้องเจสสิก้าเลาบ่ได้ ไอ้ไปบอกผู้ใดนะเลาเลาย้านเขามาขุดสวนเราอะนะ <laughs> เลาย้านคนมาขุดสวนเราเราก็เลยบ่ได้บอกเนาะแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นกระดูกคนก็ต้องไปแจ้งตำรวจจั่งอิหยังจั่งซี้นะเดี๋ยวข้อยสิพาไปย่างย่างไปเบิ่งพี่น้องว่ามันอยู่หม้องใด อันจั่งซี้ล่ะเพราะว่าหม้องนี้มันเป็น มันเป็นส่วนของโบสถ์น่ะนะพี่น้องมันเป็นส่วนของของโบสถ์มันก็เลยเฮ็ดให้ อาจจะพ้อนะพี่น้องอาจจะพ้อกระดูกอาจจะพ้ออิหยังจั่งซี้นะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง ค่ำแล้วเดะนี่หกโมงกว่าล่ะ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่ามันอยู่หม้องใดถ่ายไปทางหน้ามันจะสิเห็นเนาะเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง เนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้องหม้องหม้องไอ้เขียวๆนั่นเลาสิเป็นคนตัด เพื่อนบ้านเลาสิเป็นคนตัดอะนะ <coughs> ก็มัน ก็ย้อนข้อยฝันอยู่เรื่อยนะพี่น้อง ฝันเห็นสิ่งแปลกๆอยู่เรื่อยนะ How are you?
Yes, I am.
I make video.
Okay.
I make video now. How many bag you buy then?
Just the one. Two pounds something.
Oh, okay.
Don't go overboard.
เห็นเนาะเขาก็เขาก็ตัดหญ้ามา ตัดหญ้ามาฮอด <coughs> มาฮอดหม้อง หม้องแมทธิวเล่นน่ะนะพี่น้องเจสสิก้าก็รดต้นไม้อยู่หั่นฮะ
Are you a detective now?
Yeah นะเนาะเด็กน้อยก็เล่นอยู่หั่น แกก็อันรดต้นไม้อยู่หั่นแมทธิวเพิ่นมาเล่นฟังทางพี่พี่น้อง เล่นไปเล่นมานั่งก็ขวดนั่นขวดนี่เล่นตามประสาเด็กน้อยเนาะ อันก็มาพ้ออยู่นี่นะพี่น้อง ก็มาพ้อกระดูกอยู่นี่ เห็นอยู่บ่ฮอยมัน ข้อยถ่ายวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวข้อยสิเอามาให้เบิ่งแล้วก็อันอันนี้ก็เป็นถ้วยเก่าโบราณพี่น้อง อันแมทธิวก็มาเดี๋ยววางไว้จังซี่เนาะ เป็น ก็บ่แน่บ่น่าแปลกใจหรอกเพราะว่าหม้องนี้มันเป็นโบสถ์เนาะอาจสิมี บ่ฮู้ว่า เขาอาจจะ ไอ้หม้องหลุมฝังศพอาจจะฝังมาไกลกว่าหั้นน่ะนะพี่น้อง เนาะนี่ก็เป็นบ้านข่อยหม้องนี้ก็เป็นสามแพร่งพี่น้องเห็นอยู่บ่ หม้องนี้ก็เป็นสามแพร่งหม้องทางเข้าบ้านเขาก็เป็นสามแพร่งอีก สองสามแพร่งว่าซั่นซะ <coughs> เอาทำไมไม่เอาอ่ากินนี่พริกไปเก็บแล้วลูก ฮะ ไม่หนาวเหรอ อันนี้
Yeah,
<laughs> It's fine to go cause it's better นะ
I think so. Then we have to dig up everything and we can't sell the house, no?
<laughs>
Do you know I'm serious, you know?
I know.
Not because I don't think anything will come of it, but
พาไปเบิ่งหม้องไอ้ หม้องทำแพร่งสามแพร่งที่สองพี่น้องเห็นอยู่บ่ สามแพร่งที่สองก็คือเลี้ยวเข้านี่ เลี้ยวเข้านี่ก็เป็นสามแพร่งเห็นบ่ บ้านสามสามแพร่ง ดะพี่น้องเรื่องน่าตื่นเต้นของข่อยมื้อนี้
There.
Yeah, he like, because when I came over, like all of that was
Covered.
on, yeah. And then you're just digging as he picked it out.
Oh, so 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 so, so is it kind of shoved right in then, and you kind of pulled it out?
Um,
No, or has it been scraped over?
แมทธิว explain then.
What have you been?
how much of it could you see?
Like,
Probably a thousand years old.
อู
What did you do, Matthew?
้
You
Yeah, yeah. If, it, if it's yeah,
He picked it
uh, took away the name was.
if it's
up and was like, look, it's a gun.
if it's Saxon,
<laughs>
six hundred
Okay.
Pick it out as a gun.
six hundred to.
Right, thanks, David.
Oh.
Yeah, probably.
That come from there?
Oh,
Yeah.
Bob.
Yeah.
So we're doing well here, aren't
there's
Oh, that one, huh?
we?
quite a lot of uh, Victorian stuff
Oh, that
I think he was just digging
about.
one also.
around and he found something.
Bit of a mixture.
Yeah.
Oh, that one is own uh
Wait, what's that? A plate.
Just need a
oh.
A plate. You found a plate as well.
fourth item, we can make it Q I and then we can
Yeah, I need to.
What's this all about? <laughs>
ไม่ไม่เห็นเหรอว่ามัน
That, that was my turn.
เป็นกระดูกเจสสิก้า
Hmm?
เจสสิก้าไม่รู้เหรอว่ามันคืออะไร
No, I saw it and I was like, oh, that kind of looks like a human bone because it was so big.
อือฮะ
But then, I don't know, I just didn't think anything of it.
Yeah, I don't really care.
I mean, it was just a bone. I was like, oh, what are they going to care about a bone? So I just, yeah.
Human bone, Jessica.
Yeah, I didn't know that.
It's seven hundred year.
Sure.
Thousand.
Thousand maybe more.
Under the hedge.
อืม
And then he like came over and was like, Jessica, look, I found a bone. And I came over and then he like picked it up and held it like a gun. <laughs> Because it has the handle, and I was like, oh, that actually looks like a gun.
Oh, Matthew, who did you murder?
Um, Jessica.
And I just put it back down because I was like, uh, I need to go finish the job.
อืม
Ugh.
Well, that was interesting.
ขี้เหรอ
Yeah, loads of keys.
เจสสิก้าตรงเนี้ยลูกตรงนั้นน่ะงามงามมาท่านกินตรงนั้นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมลูกตรงนี้เยอะมากเลยเออ
Look at all the grass. I need the wooden thing left.
เออเออเอาวุธมาแมทธิว
Oh, <laughs>
แมทธิวเอาวุธอันนั้นมาเดี๋ยวแม่
ah, my head. Stop it. I'll go under here and then.
No, no, you're being in the wrong place. Oh man. Ow.
เจสสิก้าแม่ว่าถ้า daddy เห็นใน in the garden, he not tell anyone.
Yeah, definitely.
I just throw it in there the garden. I don't really care, it's just a bone. Like, why do they keep talking about it? It's annoying.
Because it could be from ages ago.
Because the the history,
Do I get any money?
you know history mean.
No.
No.
Jessica, you remember we we dig over there?
What?
They have the uh, brick over there.
Oh yeah, I
Really sniffers suck.
อย่าจะแมทธิว
Oh, B, Jessica. B. Are you sad?
That was literally like five minutes. You're just being really
No, you're not.
It took ten minutes.
แมท
Why would
แมทธิว found the bone Matthew found the bone <laughs> Maybe you have to go in on T V one day. <laughs> Jessica, you remember have one program, somebody uh, ask who find is what happened, blah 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 blah. Matthew maybe on the T V and at the school talking about that.
No, I don't know. Yeah, sure.
<laughs> อะไรทิวติไม่กลัวผีตะโบเหรอทิวติ
<laughs>
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเหรอกะ
Mm.
Pew, pew, pew. I was like,
Yeah. Yeah, literally.
แล้วแมทธิวเอาไปวางที่เดิม เออ ก็ยังดีรู้จัก ไปวางที่เดิม
I just put it back because it's a bone.
Yeah.
How you know it's bone?
Because it was a bone.
Do you know is it ฮะ
Why would there be a circle-shaped stick?
Yeah, because you can tell there was like the, the little texture marks like from the bone.
อ๋อ
Yeah, the inside. And then there was a, like a circle, and I was like, I don't think.
The end of it looked brown, like it looked like a stick because it had mud on it.
Nope. I'm not getting out.
But then, yeah, it had like,
No guinea pig.
Cannot believe that bone seven hundred year old เนาะ
but they don't know though.
Maybe more.
I don't know. I'm just guessing.
Might not.
I trapped the guinea pig
Mm, I guess.
They say it might be because it's not the
again.
Yeah.
new bone.
I trapped a guinea pig.
Matthew, stop.
<laughs>
อะไร
Look, no guinea pig trapped anymore. Really?